เดินขึ้นบันไดแล้วมันปวดเสียวเข่าตรงเนี้ยครับอ่าเนี้ยถ้าเพิ่งเป็นนะครับ มันแก้หายเกือบทันทีเลยวิธีก็คือให้เราไปหาที่นั่งนะครับ ตรงเก้าอี้ตรงอะไรก็ได้อะสมมตินั่งเก้าอี้หรือไม่มีเก้าอี้เราก็ยืนพิงอย่างเงี้ยแล้วก็เอามือไปจับใต้เข่านะครับ แล้วก็เขย่าอ่าล็อกกันไว้อย่างนี้เลยก็ได้ แล้วก็เขย่านี่ประมาณนี้ครับ มันก็จะรู้สึกตึงๆตรงเอ็นไขว้หน้าตรงเนี้ยทำไปสักประมาณ สิบยี่สิบ ครั้งอ่าถ้าเพิ่งเป็นเนี่ยมันแทบจะหายทันทีเลยครับ โอเค แต่ว่าถ้าสมมติเราเป็นบ่อยๆเนี่ย เวลาเดินขึ้นบันไดแล้วมันแป๊บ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 ตลอดเนี่ย เราจะไม่ได้มาแก้หน้างานแบบนี้กันครับ เราจะต้องทำให้กล้ามเนื้อหน้าขานะมันแข็งแรงขึ้นครับ โดยวิธีการ เอาเข่ามาด้านหน้า กระดกเท้า แล้วก็เกร็งตรงนี้ให้มันแข็งครับ นับหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยหนึ่งถึงสิบแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยครับ พอกล้ามเนื้อหน้าขามันแข็งแรงแล้วเนี่ย มันก็จะพยุงตัวเข่าได้ดีมากๆ แต่ถ้าสมมติไม่ชอบเกร็งนะครับ เราก็ไปหากำแพงอ่าสมมติอันนี้มีกำแพงอันนึง ยืน แล้วก็ประมาณนี้ครับ อ่ายืนพิงกำแพงทิ้งไว้แบบเนี้ย มันก็จะเมื่อยตรงหน้าขาเหมือนกันสักสิบวินาทีแล้วก็พักแป๊บหนึ่งโอเคครับ ใครที่ปวดเสียวเข่าตอนขึ้นบันไดเฉียบพลันตรงแถวๆเนี้ยลองเขย่ากันดู แล้วถ้าเป็นบ่อยก็ไปเสริมกล้ามเนื้อหน้าขา โอเค วันนี้ผมหมอนนท์ไปก่อน สวัสดีครับ